สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับอ่าองค์นี้นะครับสโลแกนมาก่อนเลยฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตาม พระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพงนะครับผมครับแน่นอนครับองค์นี้เป็นพระของท่านหลวงพ่อกวยนะครับผมแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทนะครับผมอ่ะมาครับต้องพูดอ่าขออนุญาตอืม พูดหรือประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจก่อนเนาะนะครับเหลือแค่คลิปนี้แล้วเหลืออีกสามคลิปแล้วก็จะจะหยุดพูด <laughs> จะหยุดพูดแบบไม่ไม่พูดแบบนี้แล้วนะครับผมนะไม่พูดแบบ เออทำไมต้องพูดก็หลายๆคลิปก็บอกไปแล้วนะครับผมอ่ะคืออย่างนี้พระของผมเนี่ยนะครับเก็บเก่ามานะครับผมนะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมแค่ขั้นแค่ท่านเข้ามาดูก็ดีใจแล้วครับนะครับถ้าท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณนะครับผมซื้อไปก็ขอบคุณนะพูดง่ายๆนะครับผมก็เป็นอันเข้าใจเนาะ พระของผมนะครับเก็บเก่ามาแล้วก็ยิ่งเป็นหลวงพ่อกวยแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาจากไม่ใช่ส่วนใหญ่อะเอาจากท่านที่เขาเล่นแต่สายหลวงพ่อกวยอย่างเดียวในสมัยก่อนนี้นะเมื่ออย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนเนาะยี่สิบสามสิบปีก่อนนะยี่สิบกว่าปีอะนะครับผมนะครับตอนที่หลวงพ่อยังไม่แรงนะครับผมนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมก็เล่นพระเป็นนะครับผมผมดูพระเป็นนะครับผมพอว่าดูพระเป็นรู้นะครับเพราะฉะนั้นใครดูไม่เป็นหรือว่าดูไม่ใช่ก็ไม่ต้องเอานะครับแค่ดูเฉยๆก็ดีใจขอให้เข้ามาดูก็ยังก็ดีใจแล้วครับนะครับผมถ้าท่านเช่าบูชาซื้อไปก็ขอบคุณนะครับผมนะครับเป็นเข้าใจเนาะพูดแค่นี้ก็พอเนาะเดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดกันนะครับผมก็เป็นอันเข้าใจก็แปลว่าหมายความว่า ใครดูภาพผมไม่ดีก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับผมนะครับไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะใครที่เคยเข้ามาฟังคลิปก่อนๆหน้านี้ก็คงจะผมพูดไปเยอะแล้วอะนะครับผมก็คงเข้าใจนะคือจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับผมจะได้สบายๆผมได้เงินแล้วผมก็เอาเงินไปใช้ได้ท่านได้พระไปแล้วท่านก็เอาพระไปใช้ได้นะครับไปอาราธนาขึ้นคอได้หรือจะเก็บเก็งกำไรก็สุดแท้แต่ท่านแหละนะครับผมนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับเดี๋ยวองค์นี้ผมเปิดให้ราคาจับต้องได้เลยนะครับใครจับต้องได้รีบจับต้องนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจเอาครับไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจก็ผ่านไปแค่นั้นเองนะครับผมพระแท้ดูง่ายครับใครดูยากก็ผ่านแค่นั้นโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะมาครับมาครับ พระสมเด็จอกล่ององค์นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดก่อนเนาะ มีความกว้างนะครับมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับและความสูงหรือความยาวอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับพิมพ์นี้เราจะเรียกกันว่าพิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้นอกล่องนะครับผมจริงๆแล้วชุดนี้นะครับชุดชุดของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับผมนะองค์นี้เป็นเนื้อผงอมน้ำมันนะไม่ใช่เนื้อน้ำมันจ๋าๆนะแต่เป็นเนื้อผงอมน้ำมัน พระชุดนี้สมเด็จชุดนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าไม่เคยเจอเนื้อผงล้วนมีแต่เจออมเหลืองอมน้ำมันแล้วก็เป็นเนื้อน้ำมันเลยซึ่งหายากในปัจจุบันนี้แพงมากและหายากนะครับผมโอเค ก็เป็นอันเข้าใจทีนี้มาดูครับผมจะอธิบายดังนี้ลงรายละเอียดเลยว่าพิมพ์นี้นะครับผมจะมีทั้งเจ็ดชั้นเก้าชั้นนะครับมีสองแบบก็คือเจ็ดชั้นและเก้าชั้นนะครับ ในพิมพ์เก้าชั้นและเจ็ดชั้นนะครับในแบบนี้นะในรูปแบบนี้นะครับสร้างไว้เมื่อปีสิบห้านะครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับสร้างที่วัดบ้านแขแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ให้ดูสังเกตจุดสังเกตอย่างหนึ่งของพระหลวงพ่อกวยในพิมพ์นี้ในชุดนี้คือในชุดสมเด็จเจ็ดชั้นหรือเก้าชั้นนะมีทั้งเจ็ดชั้นและเก้าชั้นให้ดูการวางมือนะครับเขาจะวางมือกลมๆคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ามองดีๆนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยอีกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอีกแม่พิมพ์หนึ่งหรือว่าอีกสมเด็จอีกแบบอีกองค์หนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้ามองดีๆจะคล้ายๆรูปแอปเปิล นะผมสังเกตเองนะหลายๆหลายๆคลิปหลายๆก็หลายๆองค์อ่ะนะครับจะคล้ายๆลูกแอปเปิลนะครับคล้ายๆลูกแอปเปิลเลยนะครับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของท่านหลวงพ่อกวยซะส่วนใหญ่ ถ้าถามว่าหลวงพ่อกวยท่านมี เอามาถอดพิมพ์จากอะไรบ้างไหมก็มีนะอาจจะเป็นการ ล้อพิมพ์หรือว่าล้อแบบของวัดเกตแล้วก็ล้อแบบของ หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพเท่าที่เห็นเห็นมาหลายองค์หลายพิมพ์อยู่เหมือนกันที่หลวงพ่อกวยท่านไปเอาเอามาถอดพิมพ์นะอ่าองค์นี้ก็คล้ายๆไกลๆนะครับผมแต่ว่า จะจะต่างกันตรงหน้าอกหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วพิมพ์เนี่ยผมอยากจะเรียนให้ให้ทราบอย่างนี้ว่ามีอีกหลายวัดที่ล้อพิมพ์ออกมานะครับแต่ว่าให้สังเกตนะครับหนึ่งที่มือนะครับนะครับที่มือนะครับสอง สังเกตที่ตรงนี้ครับอกล่องนะครับถ้าอกล่องยาวๆตลอดเนี่ยจะเป็นวัดอื่นไปถ้าอกล่องคล้ายๆฟันอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคล้ายๆฟันมนุษย์นะฮะฟันคนนะฮะก็เนี่ยของหลวงพ่อกวยเลยนะครับก็จะมีเจ็ดชั้นและเก้าชั้นนะครับองค์นี้เป็นเจ็ดชั้นนะครับและเนื้อมีสองแบบถ้าที่เจอนะครับก็คือเนื้อผงน้ำมันกับเนื้อผงอมน้ำมันองค์นี้เป็นเนื้อผงอมน้ำมันนะครับผมบางองค์นะครับผม องค์เนี้ยเนื้อเนี่ยแบบเนี้ยที่ผมกำลังนำเสนออยู่เนี่ยเป็นแพทเทิร์นเลยนะนะครับ ในปีหนึ่งห้าหนึ่งสองถึงหนึ่งห้าเนื้อจะคล้ายๆกันเลยใกล้ๆกันบางองค์ออกเป็นเนื้อย่นเลยเนื้อย่นย่นหนังช้างเลยนะครับเป็นเนื้อย่นหนังช้างก็มี ส่วนการตัดขอบนะครับดูการตัดขอบนะมีกรอบกระจกนะ องค์เนี้ย จะจะตัดชิดหน่อยหนึ่งนะครับผมหลังเรียบนะนะครับ ชุดนี้ถามว่ามีมีกี่แบบเท่าที่เจอมามีสองแบบนะครับคือหลังปั๊มกลายางวัดกับหลังเรียบส่วนใหญ่จะเจอหลังเรียบ นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอหลังเรียบแบบนี้ เนื้อบอกไปแล้วนะมีสองอย่างก็คือเนื้อผงน้ำมันและเนื้อผงอมน้ำมัน โอเคนะครับผมเป็นเป็นอันเข้าใจเนาะ อ้าวเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ก่อนนะครับใครเอาได้รีบเอานะ section แรกเท่านั้นนะ section แรกนะครับผมเอาไปนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้าแพงผ่านครับไม่ว่ากันดูไม่ดีดูไม่ใช่ดูไม่แท้ผ่านครับพระอย่างนี้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจใครดูเก๊ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับนะครับผมก็ถึงบอกไปครับว่า ดูพระเล่นพระดูที่พระครับนะครับไม่ต้องไปฟังใครพูดก็ได้ไม่ต้องไปฟังคนอื่นพูดก็ได้เราดูที่พระถ้าเราเป็นสักอย่างอย่างอื่นจบเลย นะครับอย่างอื่นจบถ้าเราดูเป็นก็ยิ่งไปยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งสบาย ง่ายๆเลยอะนะครับผมนะครับผมถึงบอกไว้ทุกคลิปครับจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับพระอย่างนี้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจนะครับผมใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปแค่นั้นเองนะครับผม เล่นพระต้องมีสปิริตต้องมีความมั่นคงในในสายตาเราเอง หลายๆคลิปเนี่ยผมถึงบอกว่าเรียนเชิญท่านที่ ดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นมันจะง่าย คนเล่นไม่เป็นนี่มันเหนื่อยนะอย่างที่ผมบอกครับ คนเล่นไม่เป็นนี่เป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าคนที่แบบแหมอยากจะบอกว่า <coughs> ขออภัยครับ พระเก๊แท้เนี่ยเราดูที่พระได้ครับนะครับแต่คนเก๊นี่มันดูยากครับดูยากนะผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะดูยากเพราะอะไรก็ไม่ต้องพูดแล้วครับเอาแค่นี้ดีกว่านะพระของเราเองเรารู้นะครับเราเก็บมาเองเรารู้นะครับผมไม่ได้วันเน้นขายซะหูเป็นบ้าเป็นบอพระเราแท้เราขายเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เราไม่ต้องขายยังได้เลยเราเก็บมาอาราธนาขึ้นคอใช้ยังได้เลยคนที่รักพระจริงๆมีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อกวยจริงๆแล้วเนี่ยหรือว่าอีกหลายหลวงพ่อก็แล้วแต่เหอะถ้าเราดูเป็นแล้วทุกอย่างจบ อืมง่ายๆเขาจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายมันจะได้สบายๆโอเคเป็นนั้นเข้าใจนะผมพูดแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับผม แหมเสียดายองค์นี้เกือบสวยทั้งหมดเลยนะมีกระเทาะตรงนี้หน่อยเดียว เนี่ยเห็นไหมครับ มีกระเทาะไปหน่อยเดียวเองแล้วก็ตรงนี้อีกนิดเดียวเดี๋ยวผมพลิกข้างหลังให้ดู เดี๋ยวพลิกข้างหลังให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ อืมเป็นหลังเรียบนะ ฟังไม่ทันกอกลับนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับผมหลังเรียบนะ แหมองค์นี้นะผมบอกให้เลยนะถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันล้วนนะปัจจุบันนี้หลายพันครับสามสี่พันอย่างต่ำสี่ห้าพันอย่างต่ำเลยสวยๆบางคนหวงมาก นะครับเนี่ย บางองค์นะ นี่ใครเห็นขอบอย่างนี้นะบางองค์เนี่ยเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เนื้อย่นหนังช้างเลยหายากมากปัจจุบันนี้พระสมเด็จที่เป็นอกล่องก็ดีหรือ ไม่อกล่องก็ดีนะถ้าเป็นเนื้อย่นหนังช้างนะของท่านหลวงพ่อกวยนะ จะมีเฉพาะปีหนึ่งสองถึงหนึ่งห้านะเท่าที่ผมเท่าที่ผมมีมาและเท่าที่ผม ดูของพรรคพวกกันมานะจะมีเฉพาะหนึ่งสองถึงหนึ่งห้าเท่านั้นปีอื่นไม่มี หายากมากครับพระที่เป็นเนื้อย่นหนังช้างในปัจจุบันนี้ของท่านหลวงพ่อกวยนะอืมโอเค อ่ะองค์นี้ก็ย้ำกันอีกทีนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่ลดงดต่อขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจนะครับผมพร้อมเช่าพร้อมโอนเชื่อมือเชื่อใจก็แคปหน้าจอครับแล้วส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เเจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะ นะครับและต้องเชื่อมือเชื่อใจนะอย่าส่งพระอะไรมาให้ผมดูให้ผมเช็คนะหรือแม้แต่เช่าผมยังทำไม่ได้นะเดี๋ยวท่านส่งมาเนี่ยเก้อนะผมไม่ขอขออนุญาตไม่ตอบนะครับผมอาจจะเปิดดูแต่ไม่ตอบเพราะผมบอกไปหลายคลิปแล้วมันจะเสียมารยาทนะเพราะผมเป็นผู้ให้เช่าแล้วไปดูผ้าให้คนอื่นมันน่าเกลียดอะมันน่าเกลียด โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจนะศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปดครับผม เนาะเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึงอืมแล้วปิดคลิปนี้ก่อนได้อืม ดูครับจริงๆแล้วเนื้ออมเหลืองนิดๆด้วยนะนะแต่เนื้อองค์เนี้ยก็เกือบจะกลายเป็นหนังหนังช้างแล้วนะเกือบจะย่นแล้วนะ นะแต่ไม่ย่นเออแหมถ้าย่นองค์นี้แพงถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันด้วยนะยิ่งแพงใหญ่เลยปัจจุบันนี้หายากมากๆผมบอกให้เลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ท่านนี้ก่อนเนาะแล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ